จริงๆไหมคะ
กล้าวหม่อมฉันนี่แหละพะยะค่ะที่จะช่วยได้
เป็นเวลาเดียวกันกับที่อุบากองมาถึงครับท่านผู้ชม
เจอแต่คนบ้าว่ะ
องค์หญิงสวยมากเลย
ว้าว
เธอต้องแต่งตัวหล่อนะเผื่อองค์หญิงจะรัก
อ๋ออ๋อ
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ
อ๋ออ๋อ
กล้าวหม่อมฉันให้นามว่าอุบากาม
อุบากอง
อุบากอง มึงน่าจะบ้ากาม
บ้าขาม
เออใช่กูบ้ากาม
ท่านช่วยเราได้จริงหรือเปล่า
ทำไมจะช่วยไม่ได้
หากแม้ว่าช่วยได้ถึงเมืองต้องการสิ่งใดเราจะมอบให้ทุกอย่าง
จริงนะพะยะค่ะ ก่อนอื่นถามองค์หญิงก่อนหม่อมฉันหล่อไหมพะยะค่ะ
ไอ้ใหญ่
ที่บ้านเลย
ถ้าเป็น เนี่ยถ้าเป็นกูนะ
อะไร
กูจะไม่พูดออกมาเลยคำเนี้ย
ก็ถามดูไงไม่หล่อก็ไม่หล่อเนี่ย
หน้าอย่างกับ หน้าอย่างกับคางคกไอ้เหี้ย
ด่าใครเนี่ย
ไม่
ที่บ้านไม่มีกระจกเหรอ
หม่อมฉันช่วยองค์หญิงได้ แต่องค์หญิงมีข้อแม้เพียงข้อเดียวถ้าหม่อมฉันช่วยองค์หญิงกลับสู่แผ่นดินได้ องค์หญิงต้องเป็นเมียเก้าหม่อมฉันอุบากร
เอาแล้วครับท่านผู้ชม
ชาติชั่ว
ตบไปที่ใบหน้าอุบากอง
เร็ว เร็ว
ไปตายซะ
แต่เกิดมาไม่มีใครตบหน้ากล้าหม่อมฉันเลยเนี่ย หน้าหม่อมฉันก็เหี้ยอยู่แล้วตบเข้าไปยิ่งหนักกว่าเก่าไปอีก
องค์หญิงไล่ไปตายแล้วไป
องค์หญิงไม่รักเก้าหม่อมฉันแน่ใช่ไหม
ไปซะ
ถ้าไม่รัก music
อะไร
เอาแล้วครับท่านผู้ชม
อะไร
เอาแล้ว
ลีลาของบุญส่งโพธิ์ศรีเอ้าเฮ้ เฮ้จ้า ฮันแน่
ร้องไปเหรอเพลงเนี้ย
เฮ้แน่
เข้ามานะ
ได้มาพบคนงาม
เฮ้ เฮ้ยนะ
ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา
ลองได้เว้ย
ในตาหวาน เก็บพบ
รักษาทีด้วย
สำราญ
เนื้อเนื้อด้วยเนื้อ
ในงานผ้าป่า
ฮัจจ้า
สา
ฮัลโหล บุญส่งมาแล้วจ้า
นะ
มาแล้วมาแล้วคุณแม่มาแล้ว
บุญส่งมาแล้วจ้าแม่
โอ้สาวแหล่บ้านนา
เฮ้เฮ้ฮัลโหล
ช่างสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญ
ขอบคุณครับเฮ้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 จ้าจ้าเฮ้
ยามเปล่งสี พี่ขอหาความรัก ฝากไมตรีให้คนดี
อ้าว
เมตตา
อ้าวเนื้อเริ่มหายแล้วครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณของรางวัล
ฮันแน่
ที่ให้มา
ฮันแน่
โอ้แม่จ๋าดีใจ เสียจริงนี้
โอ้ยโดน
หากหาน้องคนงามในคืนนี้
เอาไง อ่าอ่า
จับเธอมาเป็นเมียเสียทีนะเออ
โอ้เฮ้
หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดนะ
โอ้ย ไอ้เจ้ามึงทำอะไรกูเนี่ย
ทำอะไรนะ
เร็วมากแต่งตัวเฮี้ยเลยนะ
เอ้า
ลิเกครึ่งท่อนยังไม่เคยเห็นเลย
เออกูก็คิดว่ากูแต่งตัวหล่อแล้วองค์หญิงจะรักกูไง
ไอ้ใหญ่ขนนกมึงเคยซักบ้างปะนะ
ไม่เคย
เขาเลิกสโลแล้ว
โอ้
เหมือนกายภาพบำบัดเลย
ทำอะไรเนี่ย
อ้าวไม่เห็นไงกำลังเกี่ยวข้าวกันมั้ง มินยัง
เครื่องราชบรรณาการ
ก็ใช่ไง
ห้ามทุกคนเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น หมดหน้าที่ของเจ้าแล้วกลับแผ่นดินไปได้
มินยัง เราเป็นลูกผู้ชายด้วยกัน
โอ้โหเสลด แดกน้ำขิงหน่อยไหมใหญ่
มองตาก็รู้เลยว่าเจ้าคิดอะไร เพราะฉะนั้นแล้ว เรารู้กันสี่ห้าคนไม่มีใครรู้แบ่งกันคนละคนนะเพื่อน
ไปไปไป หมดธุระของเจ้าแล้วไปได้แล้ว
ข้าจะนำความเรื่องนี้ ไปกราบทูลต่อพระเองพระองค์ท่านชเวทอง
เออ
อะไรนี่แกเป็นอะไรเนี่ย
ว่า
ถ้า
ว่าเจ้านั้น จะเอาเครื่องราชบรรณาการเป็นของตนเอง
อ๋อ มึงไปฟ้องเลย
องค์หญิง ไม่รักกำฉันได้เหรอ
ออกไปซะ
กลุ้มใจจริงๆรักแล้วผู้หญิงหญิงต่อแล้วไม่สน
ไปแล้วว่า
เรามัน
ข้าราชการ เฮ้ยเจ็บหน้าหมดแน่หมดเฮ้ย
หน้ามน ทำไมมอง
เฮ้ยแต่เราเธอจน
ไป ไป ไป
ลาผมลาแล้วนะ
เฮ้ยจ้า
แฟนจ้าแฟนจ้า
จังหวะเอาแล้ว
เป็นงง
เฮ้ยจ้าจ้าจ้า
ลาลาผมลาแล้วนะแล้วแฟนจ้าแฟนจ้าอย่าทำเป็นงง
จ้าจ้าจ้า
เสียงนี้แฟนคงจำได้ เสียงนี้แฟนคงจำ
เอาเสียงนี้แฟนคงจำได้
ไม่ใช่เสียงใครเสียงของบุญส่ง
ลาผมลาแล้วนะแฟนจ้าแฟนจ้าโปรดจงสงสารเราเสียงนี้แฟนคงจำได้
เอาแล้ว เสียงนี้แฟนคงจำได้
ไม่ใช่เสียงใครเสียงลูกกบเสียงหวาน
มาทำไม มาทำไม
ดังก๊อก
พอแล้วค่ะนะ
สมน้ำหน้า
อุ้ยชีวิตวุ่นวายอยู่กับมือกับตีนเลยพวกมึง
ฟังเอาไว้นะคืนนี้ยามสอง
เอาอะไรวะเนี่ย
โอ้ยไปทีเฮีย
โอ้ย
แต่ง